สาวสุดแซ่บฟาดหน้าสั่นสังคมเป็นอะไร ตาห่างหูกางก็ผิด สวยขนาดนี้ยังถูกบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตาอยู่อีก สังคมมันเป็นอะไรไปหมด เมื่อล่าสุดนักร้องสาวพัชรนันท์ อัศดมงคลหรือเบียร์เดอะวอยซ์ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า คือแบบสังคมมันเป็นอะไรไปคนตาห่างก็ผิดคนหูกางก็ผิดโลกนี้จะไม่ให้มีอะไรแตกต่างบ้างเลยหรอ ถ้าสวยต้องสวยแบบเดียวงั้นหรอ คนบางคนเขาก็พอใจในตัวเองแล้วไง มันแค่นั้น ส่วนใครที่แนะนำให้ไปศัลยกรรมเพราะเจตนาดี ก็ขอบคุณค่ะ แต่ก็จะบอกว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องสวย perfect ไปมากกว่านี้ ชีวิตก็ไม่ได้แย่อะไรค่ะ เราสวยเท่าที่เราพอใจก็พอ เจอมาเยอะค่ะ ภายนอกสวยหล่อดูวางตัวดี แต่ใจนี่ evil ชัดๆเลยไม่เชื่อในรูปลักษณ์ภายนอกอีกต่อไป สำหรับคนที่แปลกใจว่าเอ้ยมีด้วยหรอคนมาบอกเบียร์แบบนี้คือมีจริงๆ เจอมาเยอะด้วยคนที่ไม่ชินกับคนมีหูกางแบบเรา แต่ไม่เป็นไรเราโอเค เป็นกำลังใจให้กับคนที่เจอแบบเดียวกับเรางับ หลังโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป พร้อมให้กำลังนักร้องสาวอย่างล้นหลาม